อ่ะโอเคทุกคนเสียงผมอาจจะแหบแห้งๆหน่อยนะครับเมื่อวานไปส่งรถแล้วลูกค้า พาไปดื่ม ต่อ พาไปกินข้าวพาไปดื่มต่อตอนกลางคืนโอ้โหยับเยินจริงๆครับเมื่อวานไปส่งรถมาขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมมานำเสนอรถ Tractor มือ 2 ในรุ่นของ TS90 ที่เรียกได้ว่าราคาไปต่อได้ด้วยนะราคานี้คนราคาไปต่อได้รถพิมพ์นิยมด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ TS90 กองใหญ่เกียร์กลางนะครับอุปกรณ์เป็นใบมีดด้านหน้านะฮะแล้วก็ อะไรวะ ใบสัญญาซื้อขายนะทุกคนรุ่นนี้คันนี้ลูกค้าฝากขายมาใบมีดด้านหน้าเป็นสัญญาซื้อขายนะครับราคาเปิดที่ 390,000 บาทน่าจะเป็น TS90 ที่ราคาถูกที่สุดและ ในท้องตลาดตอนนี้นะครับผมเอาแบบราคารีบๆไปแล้วกันอะไรเงี้ย ได้กำไรรถใหม่แล้วมือสองก็ ปล่อยๆส่งๆกันให้ ต่อนะครับส่งต่อนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า TS90 คันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างสภาพเป็นแบบไหนนะครับมาดูการ TS90 คันนี้นะครับรถสตาร์ทติดนะครับแต่ว่ายกแบตออกขี้เกียจแล้วทุกคนไม่ไหวผมไม่ไหวจริงๆรถสตาร์ทติดนะครับเพราะว่าเราส่งกันตรงนี้มารถคันนี้อยู่ที่ กระบี่นะครับตอนนี้ผมอยู่สุราษฎร์ที่สาขานะมันสตาร์ทติดครับใบมีดยกได้หางยกได้เพราะลูกค้าใช้รถอยู่นะครับ ลูกค้าใช้รถอยู่นะครับ โอเคมาดูกันนะครับเครื่องหลวมนะทุกคน เครื่องมีไอนะบอกก่อนว่าเครื่องมีไอแต่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ มีน้ำมันรั่วตรงแป๊บเนี้ย ที่หนึ่งนะครับอันนี้แก้ไม่ยากน้ำมันรั่วตรงนี้แก้ไม่ยากแล้วก็เป็นใบมีดด้านหน้านะทุกคนใบมีดด้านหน้าบูทก็หลวมแล้ว <coughs> หลวมซ้ายขวาตัวแกนก็หลวม ตัว บูทนี้ก็หลวม เนี่ยบูทนี้ก็หลวม ก็หลวมนั่นแหละเราก็บอกตรงว่ามันหลวมอ่ะ อันนี้เป็นกองใหญ่มาดูกองที่บอกว่ากองใหญ่เนี่ยกองไฮใหญ่นะครับเปลี่ยนกองมานะครับ แล้วใช้อย่างดีด้วยนะ เปลี่ยนกองมาเป็น Dynamatic นะทุกคนให้ดูเนี่ย Dynamatic นะ เนี่ย แล้วก็เกียร์กลางนะครับ เกียร์กลาง รุ่นพิมพ์นิยมทุกคนดัดแปลงไอ้นี่แหละ <coughs> ดัดแปลงโฟร์วีลให้เป็นแบบ ก๊อกละนะ พิมพ์นิยมครับรุ่นนี้นะครับ 390,000 เนี่ยราคาแทบจะเท่า 6610 ทุกคน <coughs> ราคานี้ 6610 ด้วยซ้ำเลยนะฮะคานหน้าเป็นคานนิวฮอลแลนด์นะครับ เป็นคานหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ ยางยังสภาพเหลือๆนะครับยางเหลือๆนี่ ซื้อกับแองโกไทยนะทุกคนจริงทะเบียนลูกค้าหาไม่เจอ ลูกค้าหาไม่เจอไม่ต้องบอกไม่ต้องถามผมต่อนะว่าผมหาทะเบียนได้ไหมผมไม่หาให้ เอาเป็นสัญญาซื้อขายไปกับราคาเท่านี้ดีกว่านะครับผมขี้เกียจ <laughs> โอ้ขี้เกียจอ่ะสภาพนะครับห้องโดยสารนะ เนี่ย สภาพนะครับ มาดูข้างหลังกัน สภาพข้างหลังนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับเท่าที่เห็นนะฮะ ผมขายตามสภาพนะทุกคน อันนี้หาย มันก็ไม่กี่บาทอะ100 กว่าบาทมั้งฝาปิดเนี่ยสภาพ ตามนี้เลย อยากทำให้แหละแต่เข็ดแล้วกับคันนู้นอะทุกคนคันนู้นผมขาดทุนไปแสนกว่าบาทเราขายปล่อยตามสภาพดีกว่า ใบดันนะครับเป็นแบบมันมีด้านหน้าเป็นแบบ10รูนะทุกคนเป็นแบบ10รู ก็คือเป็น8ฟุตนะฮะปกติจะเป็น7ฟุตใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็น8ฟุตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ น็อต10รูนะครับแต่ปากก็ ยังสวยอยู่นะครับมีปะแค่ตรงนี้ มีปะตรงนี้ กับปะตรงนี้เห็นไหมมีปะ2จุดนะครับเนี่ยบินมีด้านหน้าโอเคอยู่ <coughs> ส่วนตัวรถก็นี่เลย ตามที่เห็น นี่เลยทุกคน ก็ไม่รู้จะบอกยังไง เอาให้เห็นตามนี้เนี่ยน้ำมันมันรั่วคือน้ำมันแป๊บนะครับที่รั่ว แป๊บ ผมยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้ทำทุกคนรถได้มาเมื่อวาน3วันที่แล้ว3หรือ4วันที่แล้วเนี่ยประมาณเนี้ย ยังไม่ได้ทำไม่มีเวลาเลย อ่ะตรงนี้ ให้ดูกันให้เห็นเลย ก็ต้องเอาไปทำนั่นแหละก็ถ้าพูดตรงๆก็ถ้าอยากขับแบบสภาพนี้ก็ขับได้ครับแต่ผมแนะนำเอาไปทำดีกว่าทุกคน 390,000เอาไป ทำก็ประมาณสัก ถ้าสภาพดีๆเลยก็ ไม่น่ากี่บาทละเพราะว่าครับลูกค้าเพิ่งทำไปลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนเพลาสวมคลัตช์ไปทุกคนเพราะ เพลาสวมคลัตช์มันขาด เพิ่งเปลี่ยนแกเพิ่งเปลี่ยนไป แล้วก็ ไม่มีอะไรละคือขายตามสภาพทุกคน 390,000นะครับ ฝากขายมา ก็ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ได้ทุกช่องทางหรือว่า ติดต่อที่ผมได้นะครับ Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ ฝากไว้ด้วยใครสนใจรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์นะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ เดี๋ยวจะมีฟอร์ด มีฟอร์ด 5,000 เข้ามา1คันนะครับแล้วก็นิวฮอลแลนด์ 5630 อีก1คัน เดี๋ยวจะ กำลังเข้ามานะครับแต่ในขอปล่อยคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ นิวฮอลแลนด์ TS90 390,000 ถูก ตรงนี้ขายรถ โอ้โหรถใหม่กันนี้ขายดีเลยครับขายดีขายดีมากนะฮะช่วงนี้กระแสตอบรับที่ นิวฮอลแลนด์สายใต้นะครับพี่น้องชาวใต้ก็รู้สึกว่าพอมีศูนย์บริการติดอยู่ใกล้ๆก็อุ่นใจหน่อยก็ง่ายต่อการตัดสินใจมากขึ้นฝากพี่น้อง ทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจรถใหม่ก็ติดต่อมาได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้นะครับอยู่ตรง ถนนเส้นใหญ่เลย โคออปอยู่ตรงโน้นเลยโคออปมาสักถ้ามาจากกรุงเทพนะเลยโคออปมาสัก โลนึงโล2โลประมาณนี้นะครับ ถ้ามาจากนครก็ เลยโรงแรมเรือโรงแรมอะไรวะ ริโอเล่ดิโวเล่อะไรสักอย่างเลยมาอีกประมาณสัก 3-4 โลยังไงฝากไว้ด้วย นิวฮอลแลนด์สายใต้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ